กล้องนี้นะครับกล้องนี้ก่อนนะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง แค่นี้ใช่ไหม กล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ กล้องนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ
ขอกล้องนี้อีกทีครับ
เอาไปเอาดีไซเนอร์ออก ดีไซเนอร์เชิญพักผ่อนได้เลยครับ กรรมการ ดีไซเนอร์รอด้านหลังเลยครับดีไซเนอร์รอด้านหลังเลยครับ นี่ยังอยู่ต่อ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ ขอกล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับ
หนึ่งสองสาม เย่ใหม่หนึ่งสองสามเย่
เดี๋ยวทีนี้ขอนายแบบนางแบบ5 คนครับผม
ขึ้นบนนะครับขึ้นบน
ตรงนี้นะครับตรงนี้ก่อนนะตรงกลางครับ
แล้ว
หนึ่งสองสาม
จี๊บจ้าไม่ที
โอเคขอบคุณครับ
เปลี่ยนชุดได้เลยครับ
แล้วก็เหมือนที่บอกนะครับกติกาขอถ้าเกิดรายการยังไม่ออกอากาศอย่าเพิ่งเอารูปลงนะครับเดี๋ยวพอน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรถึงเอาลงได้นะครับ